คุณผู้ชมคะทางชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ยบอสแพรวพราวนะคะคุณผู้ชมล่าสุดนี้นะคะได้มีการขอโทษคุณมนตรีแล้วค่ะหรือว่าทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนั่นเองค่ะแฟนคลับก็ยินดีด้วยนะคะหลังจากที่มีปัญหากันนะคะก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมขาโตกันไปโตกันมานะคะล่าสุดทางคุณแพรวพราวได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางคุณทางคุณมนตรีเองเนี่ยก็ให้อภัยด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมขาโดยคุณแพรวพราวนะคะก็ได้มาโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่าเป็นวันที่ดีอีกวันที่ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นจนเกิดดราม่าต่างๆของแพรวพราวกับน้องแบงค์หรือว่าบันเทิงหน้าตุ๊ดขอโทษอีกครั้งนะคะแล้ววันนี้เราทั้งสองก็ได้เปิดใจคุยกันทำให้เข้าใจเห็นและผลหลายๆอย่างแล้วเราจะไม่กล่าวถึงบุคคลที่สามเพราะทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของศาลขอบคุณแฟนคลับที่คอย support และให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะซึ่งทางศาลเนี่ยได้ยกเลิกการฟ้องนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคุณมนตรีเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางคุณแพรวพราวเนี่ยก็เลยต้องออกมาขอโทษนะคะว่าที่เคยแขวนนะคะเคยแขวนรูปแต่ก่อนหน้านี้เคยเข้าใจผิดเคยฟ้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณแพรวพราวเองเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยชื่นชมกันยกใหญ่เลยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แฟนคลับเนี่ยชื่นชมก็คือทางคุณมนตรีนะคะได้มีการให้อภัยทางคุณแพรวพราวเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นี่นะคะทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดก็ได้คอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะโดยบอกว่า เรารับคำขอโทษจากแม่นะและพร้อมให้อภัยแม่เช่นกันและขอชื่นชมในความกล้าหาญของแม่จากใจจริงโดยเราต่างปลดล็อกเรื่องราวที่เข้าใจผิดกันหลังจากนี้เราขอให้แม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและทุกเรื่องราวในชีวิตให้สมหวังแล้วเราจะยืนดูความสำเร็จของแม่อยู่ตรงนี้เสมอนะสุดท้ายนี้เราขอให้ลูกเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดของเราลองเปิดใจและให้อภัยแม่ด้วยนะคะอ่านี่นะคะทางคุณมนตรีเองนะคะก็ได้บอกว่าลองเปิดใจดูแล้วก็ให้อภัยทางคุณแม่แพรวพราวก่อนได้นะคะอย่าเพิ่งแบบว่า ตัดสินใจนะคะที่จะไม่เชื่อหรือแต่อย่างใดนะคะแต่ก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางใจกันก็จริงนะคะแต่ปัจจุบันก็ได้ยุติลงแล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรหลายๆอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยก็มีการโต้กันต่างๆนานานะคะคุณผู้ชมค่ะรวมถึง เอฟ ซี กันเนี่ยก็เลยแบบเกิดการแบบยุติลงแล้วก็ให้อภัยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะให้อภัยกันเรื่องมันก็จบไปแล้วละค่ะพี่น้องค่ะ อะไรที่ผิดพลาดนะคะก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะให้อภัยกันดีที่สุดนะคะอย่าไปคิดเรื่องบาดหมางใจกันดีกว่าค่ะพี่น้องแฟนคลับหลายท่านก็บอกว่าดีใจจังเลยค่ะขอบคุณที่เข้าใจแม่แพรวนะคะรักๆกันนะคะ ขอบคุณคุณมนตรีนะคะ เราเป็นคนมองคนไม่ผิดหรอกมองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีผ่านมาเกิดเรื่องราวขึ้นกับแพรวพราวก็ไม่เคยโจมตีแพรวพราวเหมือนคนอื่นเลย แต่เรื่องที่เกิดขึ้นคือความเข้าใจผิดต่อจากนี้ขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ขอให้คุณมนตรีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเช่นเดียวกันค่ะอ่านี่นะคะทางศิลปินนะคะในวงนะคะคุณผู้ชมคะก็มาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันหลายท่านเลยนะคะโดยบอกว่าเป็นกำลังใจให้บอสแล้วก็พี่แบงค์นะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะจะได้จบจบเข้าใจกันต่างคนต่างทำหน้าที่ต่อไป กำลังใจนะครับ สิ่งที่ เอฟ ซี อยากได้ยินและอยากเห็นคือรู้จักคำว่าขอโทษ คนที่โดนกล่าวหารู้จักคำว่าให้อภัย การให้อภัยคือการทำบุญอันสูงสุดเพราะทุกคนล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้ายังเคยผิดพลาดเลย ขอบคุณคุณแบงค์บันเทิงหน้าตู้ที่ให้อภัยน้องแพรวขอให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งผลให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนี่แหละค่ะคือจังเพิ่นวานะคะพี่น้องค่ะการให้อภัยก็เป็นบุญอันสูงสุดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วให้อภัยกันดีกว่าที่จะเกลียดกันไปแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมีแต่เสียกับเสียค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่ชอบกันแล้วเกลียดกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ให้อภัยกันจบๆไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บ่ได้มีเรื่องบาดหมางใจกันอีกแล้วนะคะพี่น้องนี่นะคะบางท่านบอกว่าดีใจจังเลยค่ะนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆจบกันด้วยดีกับดราม่าของน้องมนตรีเป็นกำลังใจให้น้องแพรวแล้วก็ขอโทษน้องมนตรีด้วยถ้าเคยพูดอะไรแรงๆไปเราแค่อยากปกป้องคนที่เรารักต่อไปนี้ขอให้รักกันนะจ๊ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะคนผิดนี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าผิดแล้วรู้จักขอโทษเนี่ยมันก็ดีไปนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะให้อภัยกันนะคะ เอฟ ซี คือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้อภัยแม่แพรวพราวไปนะคะถือว่าแม่แพรวพราวก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณมนตรีเองเนี่ยก็ได้ไม่ ก็ไม่ได้มีเรื่องค้างคาใจอีกแล้วนะคะก็ให้อภัยกันแล้วนะคะ การให้อภัยกันและการขอโทษกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและบุญกุศล กับตัวเราเองขอให้ต่อไปนี้มีแต่ความสุขตลอดไป เรื่องผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนพอได้พูดคุยให้อภัยกันและกันก็จะทำให้ได้อานิสงส์ทั้งสองฝ่ายเฮงๆปังๆทั้งคู่นะคะโชคดีอ่า นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะดีแล้วนะคะที่วันนี้คุยกันได้รู้เรื่องแล้วก็ให้อภัยกันนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณมนตรีเนี่ยไม่ต้องการอะไรเลยนะคะนอกจากคำขอโทษนั่นเองแต่ว่าคุณแม่แพรวพราวกลับเงียบค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนี้นะคะศาลก็เลยได้สั่งยกเลิกนะคะคดีฟ้องค่ะคุณผู้ชมคุณแพรวพราวก็เลยได้ออกมาขอโทษทันทีนะคะก็ถือว่าดีแล้วละค่ะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรคุณแพรวพราวเขาก็อาจจะยังไม่ชัวร์นะคะแต่ตอนนี้ศาลเป็นคนตัดสินแล้วว่าคุณมนตรีเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมาขอโทษตอนนี้ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าไม่ได้ขอโทษนะคะคุณผู้ชมค่ะดีแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อไปนี่ก็ซีบ่ได้แบบมีเครื่องกันแล้วนะคะพี่น้องต่อไปก็ใช้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเองไปต่างคนก็ต่างอยู่ทำหน้าที่ของใครของมันค่ะคุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับก็ยังแสดงความคิดเห็นกันต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมยินดีแล้วก็ดีใจนะคะที่คนสองคนนะคะกลับมาคุยกันได้แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นที่ผ่านๆมาวันนี้ได้หันหน้ามาคุยกันเคลียร์ใจยอมอภัยซึ่งกันและกันย่อมเป็นผลดีทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนค่ะนี่นะคะแฟนคลับก็ยินดีด้วยนะคะกับรักแล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับบางท่านเนี่ยก็ออกมาขอโทษเช่นกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะกับมีการเว้านะคะพี่น้องค่ะว่าอ่าก็อาจจะมีพาดพิงนะคะถึงคุณมนตรีบ้างนะคะก็ได้ออกมาขอโทษเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้อภัยกันจบสิ้นบริบูรณ์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะกะสิบ่ได้มีเรื่องอีหยังค้างคากันอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่ายังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมขาเรื่องอะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้วก็ให้มันแล้วไปค่ะส่วนปัจจุบันนี้นะคะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้ทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดค่ะหรือว่าคุณมนตรีด้วยแล้วกันค่ะส่วนคุณแพรพราวเองเนี่ยก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ก็ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ยุโรปนั่นเองค่ะก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ